John Laurens นักปฏิวัติที่ต่อสู้เพื่อเสรีภาพ แม้โลกไม่ยอมรับ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Memorandum สิ่งนี้ที่ระลึกถึง วันนี้เราอยากพาทุกคนไปรู้จักกับชายคนหนึ่งที่ชื่อว่า John Laurens นักปฏิวัติผู้ซึ่งไม่ค่อยถูกพูดถึงในประวัติศาสตร์มากนัก แต่เขาคือคนที่มีหัวใจเต็มเปี่ยมไปด้วยอุดมการณ์เสรีภาพและความยุติธรรม Laurens เกิดในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ ที่เซาท์แคโรไลนา ประเทศสหรัฐอเมริกา ครอบครัวของเขามีฐานะร่ำรวยจากการทำไร่ และเป็นเจ้าของทาส ซึ่งเป็นเรื่องปกติในยุคนั้น แต่สิ่งที่ทำให้เขาแตกต่างคือเขากลับต่อต้านระบบทาส และเชื่อมั่นว่าทุกคนควรมีอิสระเท่าเทียม วัยเด็กของเขาถูกปลูกฝังด้วยการศึกษาที่ดีเยี่ยม และเมื่อโตขึ้นเขาเดินทางไปเรียนต่อที่ยุโรป โดยเฉพาะที่สวิตเซอร์แลนด์และอังกฤษ ที่นั่นเขาได้รับอิทธิพลจากแนวคิดเสรีนิยมของยุโรป ซึ่งกลายเป็นรากฐานสำคัญของอุดมการณ์ที่เขาจะต่อสู้อนาคต Laurens มีเพื่อนสนิทที่เราทุกคนอาจจะคุ้นชื่อดี คือ Alexander Hamilton หนึ่งในบิดาผู้ก่อตั้งสหรัฐอเมริกา มิตรภาพของพวกเขาไม่ได้เป็นเพียงแค่การต่อสู้ในสงครามร่วมกัน แต่ยังเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดที่ลึกซึ้ง Hamilton เคยพูดถึง Laurens ว่า เป็นเพื่อนที่กล้าหาญที่สุดที่เขาเคยรู้จัก Laurens เข้าร่วม Continental Army และมีบทบาทสำคัญในการรบหลายครั้ง เขาไม่ใช่แค่ทหารธรรมดา แต่เป็นผู้นำที่กล้าออกไปอยู่แนวหน้าเสมอ จนได้รับการยกย่องว่าเป็นนักรบผู้ไม่เกรงกลัวความตาย สิ่งที่ทำให้ Laurens โดดเด่นที่สุดคือเขาเสนอแผนการที่กล้าหาญมากในยุคนั้น เขาต้องการสร้างกองทัพที่ประกอบด้วยทาสที่ได้รับอิสรภาพ เพื่อแลกกับที่พวกเขาจะได้เข้าร่วมต่อสู้เพื่อเอกราชของอเมริกา แม้จะถูกต่อต้านอย่างหนัก แต่เขาก็ยังพยายามผลักดันจนวาระสุดท้ายของชีวิต Laurens ไม่ได้เป็นเพื่อนกับ Hamilton แค่เพียงคนเดียว เขายังได้รับความไว้วางใจจาก George Washington ผู้นำสูงสุดของสงครามปฏิวัติ วอชิงตันมองว่า Laurens เป็นผู้ชายที่มีความกล้าหาญและมีอุดมการณ์สูง แม้หลายครั้ง Laurens จะเสี่ยงมากเกินไป แต่เขาก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับกองทัพ Laurens เสียชีวิตในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง ขณะอายุเพียง ยี่สิบเจ็ด ปี ในการรบเล็กๆ ที่เซาท์แคโรไลนา หลังจากที่สงครามใหญ่ใกล้จะสิ้นสุดแล้ว เรื่องนี้ทำให้หลายคนเสียดายว่าหากเขามีชีวิตยืนยาวกว่านี้ เขาอาจเป็นหนึ่งในผู้นำคนสำคัญที่สุดของอเมริกา แม้ว่า John Laurens จะมีชีวิตสั้นมาก แต่สิ่งที่เขาทิ้งไว้ คืออุดมการณ์เสรีภาพและความเท่าเทียม เขากล้าพูดเรื่องการเลิกทาสในยุคที่แทบไม่มีใครกล้าพูด เขากล้าสู้ในสงคราม ทั้งทางที่รู้ว่าอาจเสียชีวิตได้ทุกเมื่อ และเขาก็ทิ้งแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนร่วมรุ่นอย่าง Hamilton และวอชิงตัน สิ่งนี้ทำให้เราเห็นว่าบางครั้งความยิ่งใหญ่ไม่จำเป็นต้องมาจากอายุยืนยาว แต่มาจากการที่เราใช้เวลาที่มีอยู่ เพื่อทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพื่อนๆลองคิดดูนะคะว่าถ้าเราล้มเหลวมันก็ไม่ใช่จุดจบ แต่คือบทเรียนที่จะพาเราไปสู่สิ่งที่ดีกว่าในวันข้างหน้า เหมือนกับที่ Laurens ล้มเหลวในการผลักดันกองทัพทาส แต่กลับการสร้างการจุดประกายให้คนรุ่นหลังต่อสู้เพื่อสิทธิของมนุษย์ต่อไป และนี่ก็คือเรื่องราวของ John Laurens เพื่อนๆคิดอย่างไรกับชายหนุ่มคนนี้ เขาคือแบบอย่างที่สอนเราว่าความกล้าหาญและอุดมการณ์สามารถสร้างร่องรอยในประวัติศาสตร์ได้แม้เรามีเวลาไม่มากก็ตาม ถ้าเพื่อนๆชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และแชร์ต่อให้คนรอบตัวนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้ากับ Nefertytie สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ